มาเปิดใหม่ดิ
โปรแกรมเรามันเป็นเว็บเบราว์เซอร์เนาะมันเข้าผ่าน Firefox
ครับ
คลิกเข้าไปปุ๊บ โดยปกติแล้วเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะเซตเป็น .10.1.10 ปรินเตอร์ก็เป็น.11.12อะไรเดี๋ยวค่อยมันมีวิธีเซตของมันผ่านหน้าเว็บของมันอ่ะ
ครับ ได้
อันเนี้ยคือ user มันจะมี2เลเวล เลเวลแรกคือ admin เลเวล2คือ user 01 admin ก็คือเป็นเหมือน ผู้จัดการร้านอ่ะพวกไปเพิ่มสิทธิ์เพิ่มรายการอาหารนู่นนี่นั่นปิดยอดอะไรพวกนี้อยู่แอดมิน
อ่าครับ
สต็อกอะไรอยู่แอดมินไอ้ user 01เนี่ยเข้าไปขายอย่างเดียว
โอเค
ขายออกบิล
ครับ
ทีนี้พี่จะเข้าแอดมินก่อนเนาะ
ครับ
password เป็น admin x เดี๋ยวเราค่อยตั้งเปลี่ยนใหม่ก็ได้
ครับ
เนี่ยเข้ามาปุ๊บมันก็จะจัดการ user ได้เผื่อมันมีหลายเครื่องตั้งได้หลาย user 01 02อะไรอย่างงี้
ครับ
เมนูก็จะมีเมนูหนึ่งเนี่ยคือจัดการ ตั้งแต่เพิ่มประเภทอาหารเลยอันนี้พี่ทดลองไว้ ในการเพิ่มก็คลิกเข้าไปเพิ่มแล้วก็ใส่ชื่อประเภทอาหาร
ประเภทก็คือเป็นหมวด
เนี่ยส้มตำเป็นน้ำเป็นมิกเซอร์เป็นข้าวตามสั่งเป็นอะไรก็ไม่รู้ละต้มผัดแกงทอดอะไรพวกเนี้ย
อ๋อหมายถึงว่าเป็นหนึ่งต่อหนึ่งไปเลย
เป็นหมวดเป็นประเภทหมวดทอดทีนี้พอเราตั้งหมวดทอดแล้วเนี่ยมันก็ค่อยมาตั้งว่าภายใต้ทอดมีอะไร
อ๋อหมวดนี่หมายถึงว่าส้มตำนี่อยู่ในหมวดยำ
ส้มตำก็คือหมวดส้มตำมีส้มตำอะไรบ้างเงี้ย
อ๋อมีส้มตำอะไรบ้างอ่าโอเคโอเค
ทีนี้ในการเพิ่มอ่ะเราก็สามารถพอเราเพิ่มไปแล้วเนี่ยมันก็สามารถเข้ามาแก้ไข
อ่า
มานำเมนูออกจากอันนี้ได้แล้วก็ลบ
ได้
ก็คือแก้ไขได้นั่นแหละความหมายคืออย่างนั้น
ตัวนี้ต่างกันยังไงที่ลบกับนำออก
ก็คือไม่เลือกให้ไม่สั่งเมนูไม่ได้ความหมาย
อ๋อไม่ได้โอเค
ใช่ใช่
ครับ ครับ ยังเลย ครับครับ ต่อเลยครับ
เนี่ยในการบันทึกอาหารเนาะหนึ่งอันนะก็มีเลือกว่าเป็นประเภทอะไรถ้ามีต้มผัดแกงทอดก็เลือกไปนะ
อ๋อโอเค
แล้วก็อยู่ไหนอยู่ครัวอยู่บาร์น้ำหรืออยู่อะไรอันนี้เราที่พี่ไม่เอาออกเพราะว่าเราเผื่อเรารองรับขายที่อื่นเผื่อเขาใช้
อ๋อโอเค
อันนี้อาหารก็ตั้งชื่อว่าเป็นอะไร จำนวนราคาต่อหน่วย
ครับ
และปกติหรือว่าเป็นสินค้าแนะนำถ้ามีแนะนำมันก็จะเป็นดาว
ครับ
บอกแล้วก็สามารถแนบรูปได้
อ่าโอเค
ถ้าเป็นพวกน้ำเป๊ปซี่หรือน้ำเปล่าเนี่ยถ้าเขาจะตัดสต็อกอ่ะเขาก็ต้องมาเลือกตรงสต็อก เนี่ยนะพี่ยกตัวอย่างเนี่ยสมมติเป๊ปซี่โค้กเนี่ยเนาะ เนี่ยเราก็มาต้องมาเลือกว่าเป็นตัดสต็อกถ้าไม่ตัด ก็ไม่ต้องตัดก็เลือกเป็นไม่ตัดอย่างนี้ มันจะสัมพันธ์กับตรงสต็อก
อ่าครับ
เพราะว่าบางอย่างส้มตำมันตัดสต็อกไม่ได้ใช่ไหม
อ่าครับ
อันนี้ก็คือการบันทึกสินค้า
โอเคครับ
ต่อไปเป็นจัดโซนโต๊ะหนึ่งร้านอาจจะมีหลายโซนโซนในห้องแอร์โซนด้านนอกโซนอะไรไม่รู้แหละ
ครับ
พอจัดโซนเสร็จปุ๊บก็มาจัดโต๊ะนั่งในโซนนั้น อันนี้พี่ยกตัวอย่างว่าโซน1มี5โต๊ะ โซน2มี2โต๊ะอย่างนี้
โอเค
เราสามารถเพิ่มโต๊ะแก้ไขลบได้ อันนี้คือจัดการอาหารกับจัดการโต๊ะ
ครับ
ต่อไปเป็นหัวบิล จัดการหัวบิลข้อ2จัดการร้านบริษัทร้านนี้
ครับ
เราก็มาแก้ไขว่าเป็นชื่อร้านอะไรที่อยู่อะไรไอ้ตรงเนี้ยจะข้อมูลตรงเนี้ยไปขึ้นในหัวบิลเบอร์โทรเวลาเปิด
ครับ โอเค
อันนี้
ตัวที่อยู่เนี่ยพิมพ์ไปยาวๆเลยเขาจะตัดเองฟอร์มเขาจะตัดเอง
นั่นมันเป็นช่องพิมพ์ มันก็ได้แหละมันฟอร์มมันน่าจะเต็มอยู่นะ
อ่าโอเค
อันนี้ผู้จัดการผู้ใช้งานโปรแกรมก็คือหน้าที่ล็อกอินเข้ามาอันนี้ตั้งเมลผู้บริหารคืออันเนี้ย มันจะสัมพันธ์กับเมนู 3.1 เอ้ยเมนูกับ 4.1 ถ้าปิดยอดมันจะส่งเมลนี้ไป
ครับ ครับ
เอารายงานขายส่งเมลนี้ไป
โอเคครับ
อันนี้แอดมินก็จะดูใบเสร็จได้ ว่ามีขายไปกี่ใบเสร็จแล้วสามารถพิมพ์ใบเสร็จได้มียกเลิกมีอะไรได้ปกติ แล้วก็มีในส่วนของอันนี้คือ รายจ่าย
ครับ
รายจ่ายก็จะมีบันทึกรายจ่ายกับรายงานรายจ่ายเป็นช่วงวัน
โอเค
บันทึกรายจ่ายก็บันทึกว่าวันนี้ไปซื้อ สมมติว่าวันนี้วันที่เมื่อวานพี่ลองบันทึกอัน9ไปบิ๊กซีมา ราคา 1,100 ทีนี้เราอาจจะไปใส่ข้างในได้ว่าไอ้ 1,100 เนี่ยเราซื้อรายการอะไรบ้าง
ครับ
เป็นลักษณะนี้ นี่รายงานเป็นช่วงวันถ้า เราเลือกเป็นวัน
ไอตัว รูปภาพเนี่ยคือไม่ซีเรียสใช่ไหมว่า
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
ก็คือถ่ายมาเอาลงโฟลเดอร์
แค่ ใช่เอารูปอะไรลงก็ได้
อ่าโอเคครับ
อันนี้ก็เป็นรายงาน แต่ถ้าเป็นในส่วนของสต็อกเนี่ยสต็อกก็มีบันทึกสต็อก บันทึกตรงนี้เนี่ยมันก็จะไปดึง สินค้าจากที่เราเลือกตรงที่เราไปตั้งสินค้าว่าให้ตัดสต็อก
ครับ
มันก็จะดึงมาถ้าอันไหนไม่เลือกมันก็ไม่ขึ้นมาให้เลือก
ครับ
แล้วก็มาบันทึกสต็อกเข้าไป
อ่า
ถ้าเป็นขายบิลปกติมันจะเอาบิลขายมาหักสต็อกให้แต่พี่เปิดช่องว่ามีให้บันทึกเบิกด้วย
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะกรณีกินเองหรือว่าของหายเพื่อจะเบิกสต็อกให้มันตรงหรืออะไรไม่รู้แหละก็มาเบิกตรงนี้มันก็จะหักสต็อกไปด้วย
โอเค
แล้วก็พวกรายงานบันทึกสต็อกเข้าก็คือเกี่ยวกับสัมพันธ์ 6.1 เนี่ยเนาะ 6.4 ก็สัมพันธ์กับ 6.2 อันนี้พวกนี้ก็
ครับ
รายงานสต็อกก็จะเป็นรายงานคงเหลือ ว่าตอนนี้เนี่ยไอ้สองอันเนี้ยตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่
ครับ
อันนี้มันก็จะหักจากบิลแล้วก็ที่บันทึกเบิก ต่อไปก็จะเป็นรายงาน ก็เป็นบิลช่วงวันว่าช่วงวันนี้มีบิลอะไรบ้าง
มีบินอะไรบ้าง
แล้วก็ รายงานสั่งสินค้าอะไรพวกนี้ครับแล้วก็รายงานครัว สมมติขายดีอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าโซดาขายไปทั้งหมดเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ยกตัวอย่างเนี่ยนะเอารายงานยอดขายช่วงวันละกันอะรายงานยอดขาย สมมติว่าเลือกเมื่อวานเนี่ยวันนี้ยังไม่ได้ลอง เนี่ยก็จะบอกว่าเท่าไหร่ ว่ากี่บาท
ครับ
อันนี้คือรายงานยอดขายเนาะแต่ถ้าเราจะดูอันนี้เป็นรายงานส่วนลดเพราะว่าตอนเช็คบิลมันมีส่วนลดด้วย
ครับ
รายงานครัว
ตรงนี้เป็นรายงานเฉยๆไม่น่าจะติดเลยเราก็เลือกเอาตามวันนั้น
ใช่ใช่ใช่ก็เลือกว่าเราอยากจะดูอะไร
ทีนี้ผมอยากดูตรงไอ้ที่ว่าเวลาเราบันทึกบิลแล้วส่วนลดที่มีส่วนลด
เป็น user 01
อ๋อเป็น user
อันนี้แอดมินจะจบละแค่นี้
อ๋อจบแค่นั้น อ๋อแบ่งเป็นหมวดก็คือ
ถ้า ใช่ใช่ ถ้ามีการเพิ่มอาหารต้องเข้าแอดมินแต่ถ้าเกิดว่าจะขายไปเข้า01
อ่าครับ โอเค
แต่ว่าแอดมินเนี่ยถ้าเขาจะสรุปยอดปิดยอดขายประจำวันให้มาเข้าแอดมินแล้วก็ปิดยอดขาย 4.1
โอเค งั้นเดี๋ยวเอาโอเคต่อเลยพี่
ต่อไปเป็น user เนาะ
อ่า
แอดมินจบละ
ตรงที่พี่บอกว่าตั้งค่าอ๋อตั้งค่าเมลผู้บริหารก็คือเราใช่ไหมเรามาแชร์
ก็ว่าจะส่งเมลให้ใคร ตอนปิดยอดขายอะไร
ตอนปิดยอดขาย
ใช่ ต่อไปเป็น user 01 password กับ user 01เหมือนกัน อันนี้เนี่ยโดยปกติแล้วมันจะสั่งการสั่งอาหารนะมันจะมี2แบบ
ครับ
คุยกันไหม
ครับ อ่าเดี๋ยว สักครู่นะพอดีเดี๋ยวพี่ประชุมอยู่เดี๋ยวพี่โทรกลับครับครับ
การสั่งอาหารมี2แบบแบบค้นหาโต๊ะกับแบบแสดงโต๊ะทั้งหมด
ครับ
1.1 นี่คือค้นหาโต๊ะ 1.8 นี่คือแสดงโต๊ะทั้งหมดถ้าสีเขียวเงี้ยแสดงว่ามีการสั่งอาหารอยู่ยังไม่ได้เช็คบิล
ครับ ครับ
พี่ลอง 1.1 เนี่ยมันจะใส่เลขโต๊ะ สมมติว่า1 0 0 1เนี่ยมันก็จะมาให้เลือกว่าจะเอาสินค้า
ครับ
ว่าจะเอาอาหารอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเป็น 1.8 มันจะดูง่ายมันจะเห็นโต๊ะทั้งหมด
ครับ
ลูกค้ามาเช็คบิลเช็คอินที่โต๊ะไหนสมมติว่าโต๊ะนี้ เนี่ยมันก็จะบอกว่ายังไม่มีอาหารนะรายการอาหารนะเราสามารถสั่งอาหาร
ครับ
สมมติเอาตำไทยจำนวนหนึ่ง เอาอะไรเอาเผ็ดอะไรเงี้ยก็เราก็สามารถคอมเมนต์ได้
อืมครับ
แล้วก็สั่ง แล้วก็จะเอาอะไรอีกเอา
ไอ้ตรงคอมเมนต์นี่คือเราคีย์เลยไม่ได้บันทึกโอเค
ใช่ใช่คีย์เลยคีย์เลย สมมติว่าเอาน้ำหนึ่ง น้ำแข็ง หนึ่ง ปกติแล้วนะถ้าเสร็จแล้วเนี่ยมันต้องมาที่ 1.2
ครับ
เพื่อที่จะมาใส่ว่าพนักงานใครเป็นคนรับออเดอร์เพราะว่าโต๊ะหนึ่งอาจจะรับได้หลายคน
อ๋อ ครับ
แล้วก็ยืนยันมันจะปริ้นแต่มันมีเมนู 1.3 ที่ลักษณะเหมือนกันแต่มันไม่ปริ้น
ครับ
แต่เรายังไม่มีปรินเตอร์เราต้องใช้ 1.3 สมมติว่าเป็นนกแล้วกันนกรับน้องนกรับ ปึ๊บถ้ามีปรินเตอร์มันก็จะปริ้นออกนะ
แต่ว่าตรงที่เป็นชื่อพนักงานนี่เราไม่ต้องคีย์ใช่ไหมเราก็คีย์แค่ท้ายบิลหรือเรามีการกำหนดพนักงานด้วย
ต่อครั้งการสั่งครั้งเนี่ยใครเป็นคนไปรับออเดอร์มา
โอเคก็คือไม่เราไม่ได้กำหนด
เนี่ยมันจะมี แบบนี้อย่างเงี้ยลักษณะ
อ๋อโอเค
มันจะมีประมาณว่า ป้องกันการบอกว่าโต๊ะนี้ สั่งอาหารแบบนี้มาแล้วใครเป็นคนไปรับออเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเผื่อผิดพลาดอะไรเงี้ย
เผื่อใช่ใช่ ทีนี้ถ้าเรามาดูตรงสถานะเนี่ยที่โต๊ะเนี่ย 1.8 มันจะใช้ง่าย ว่าตอนนี้มี2โต๊ะคน
ครับ
ถ้าเราเข้าไปดู เนี่ยมันจะบอกว่าโอ้ย มันจะบอกว่าเขาสั่งอะไรมาบ้างแล้ว
อ๋อครับ
ถ้าจะสั่งเพิ่มก็สั่งได้
ครับ ก็ ลูกเล่นหน้านี้น่าจะนั่น present ง่ายกว่าตรงนี้ เขาจะได้เห็นภาพรวม
ใช่แล้วมันมีการลูกค้าย้ายโต๊ะ
ครับ
เราก็เลือกไปที่เมื่อกี้โต๊ะ201ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยคือบอกว่ามีโต๊ะอะไรบ้างจะย้ายไปไหนย้ายไป202ตกลง
อ๋อต้องดู 1.8 ใช่ไหม
1.8 เนี่ย
ก็ย้ายแล้ว
อันนี้ก็ว่างละ
อ่า
ลูกค้าใหม่มานั่งได้ไม่รวมโต๊ะก็ได้นะเอา1004มารวมกับนี้ก็ได้นะ
อ่าครับ
แล้วมันจะมีในรายการการเปลี่ยนโต๊ะเนี่ยมันจะบอกว่าโต๊ะไหนย้ายไปโต๊ะไหน
ครับ
ถ้า รวมโต๊ะก็เข้านี่เหมือนกันเปลี่ยนโต๊ะเหมือนกันอย่าง104ใช่ไหมบอกรายการมีอย่างนี้
อืม
แล้วจะย้ายไปรวมโต๊ะเข้ามาด้วยกัน เนี่ย ตกลง104จะว่าง
อืมอ๋อ
แล้วรายการมันจะมารวมอยู่ที่นี่
อ๋อ โอเค
ถ้า ลูกค้าบอกว่า ได้อาหารไม่ครบ
ครับ
แต่สั่งไปแล้วมายกเลิกที่ 1.7 ว่าจะยกเลิกรายการไหน
ครับ
อันนี้ก็คือการสั่งปกติอยากจะสั่งกี่ทีก็สั่งไป
ได้ครับ
แล้วก็มาที่ 2.1 เช็คบิล ใส่หมายเลขโต๊ะ ว่าจะเช็คบิลโต๊ะไหน
ครับ
มันจะแสดงอันนี้ขึ้นมา
อ๋อส่วนลด
แล้วก็มีส่วนลดอาหารส่วนลดมิกเซอร์แล้วก็อื่นๆคือจะใส่ไปเลยว่าจะลดให้เขากี่บาทก็ได้
ครับ
แล้วก็เลือกประเภทการจ่ายว่าเป็นสดหรือบัตรเครดิต
ครับ
บัตรเครดิตอาจจะใส่ตรงนี้มีเป็นโอนเป็นอะไรเงี้ยนะก็แล้วแต่เนาะ
อ่าครับ
เลือกแค่นี้ สมมติเราใส่ ลดให้เขา20 บาทหรือ200เงี้ยเนาะ เป็นเงินสด ปกติมันก็จะปริ้นออกมาเลย แล้วก็
พี่เซ็ตปรินเตอร์ให้
ในการค้างมันเนี่ย
พี่ท็อปถ้าเราไป ติดตัว Cash Drawer ตัวลิ้นชักทอนเงินที่หลังนะ
อืม
เราไปต่อเลยฮะ
อื
ต่อ หรือเอาไม้พี่ test ก่อน
มไปต่อเลยไหม
ต้องมา test ก่อน
เดี๋ยวพี่ดูปรินเตอร์ก่อน
มันจะดูยังไงเดี๋ยวน้องจะเอาไปส่งเหรอ
ฮะ ก็นี่ไงปรินเตอร์มาปะเออก็เอามาเดี๋ยวพี่ดู
เอามาครับ
อ๋อ
อืม
เนี่ย concept ก็จะประมาณนี้
โอเคงั้นก็ไม่ยากครับ concept ถ้างั้น
อ่า
บันทึกแล้วก็ออกบิล
ใช่แค่นี้แหละ
ครับ
ถ้าจะขายมาที่ user 01ถ้าจะไปตั้งค่าโต๊ะตั้งค่าอาหารปิดยอดขายรายงานไปอยู่ที่แอดมิน
เพราะรายงานให้ลูกค้าเลือกเอาครับว่าอยากได้ช่วงเวลาไหนแค่นั้นเอง
อ่าอ่าใช่ใช่ แค่นี้
ครับ ครับ อยู่บ้านพี่ท็อปว่าไง อ๋อทำธุระกัน ครับ เออโทรมาแล้ว